สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมนะครับทางช่อง Ohm Channel นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหา lightbar ดีๆสักตัวนะฮะมาใช้กับจอคอมของคุณนะครับวันนี้นะครับโอมมี lightbar หนึ่งตัวนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะฮะ นี่นะครับ Xiaomi Light Bar นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆเขาเนี่ยก็คือ Xiaomi Monitor Light Bar นั่นเองนะครับอ่ะชื่ออย่างเป็นทางการนะครับโดยผมอยากจะบอกว่า Xiaomi Light Bar ตัวนี้นะครับ เป็น Light Bar ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับเพราะว่า ผมซื้อมาในราคา ประมาณ800 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ช่วงที่เป็นลดโปรโมชั่นอย่างเงี้ย9เดือน9 10เดือน10อะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อดีนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเราจะมี lightbar ไปทำไมนะครับก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย lightbar เนี่ยนะครับที่เขาทำมาเนี่ยนะฮะนี่เปิดให้ดูก่อนนะครับนี่ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย lightbar เนี่ยนะครับถูกทำมาเพื่อตัดแสงสีฟ้าของจอนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงทราบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือนะครับรวมไปถึงจออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตาเรานะฮะก็คือแสงสีฟ้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่ ใช้คอมนานๆนะครับเล่นเกมนานๆเนี่ยนะครับแสงสีฟ้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เราตาพร่าตาเบลอนะครับรวมไปถึงใช้งานนานๆเนี่ยนะครับข้อเสียก็มีมากมายนะครับลองหาอ่านตามเว็บไซต์ที่คุณหมอเขาแนะนำเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยว่าเราไม่ควรอยู่กับจอคอมนานๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ lightbar พวกนี้นะครับก็ถูกออกแบบมาเพื่อนะฮะตัดแสงสีฟ้าเหล่านั้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างใน Xiaomi Light Bar ตัวนี้นะครับข้างในเนี่ยนะฮะจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเปิดมานะครับสิ่งที่เราจะพบเจอนะครับก็คือ ตัวรีโมทคอนโทรลนะฮะซึ่งก็จะอยู่ซ้ายสุดนะครับรีโมทคอนโทรลนะฮะก็จะมาเป็นในลักษณะรูปแบบกลมๆนะครับนี่ แกะออกมาก็จะเป็นผิวด้านนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับตัวก้นมันนะครับเราสามารถเปิดมันออกได้นะ เปิดมันออกเสร็จปั๊บข้างในนะครับเราก็ต้องใส่ถ่านเข้าไปซึ่ง Xiaomi เนี่ยเขาแถมถ่านมาให้เราด้วยนะครับนี่แล้วเราก็จะมีนี่นะครับตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวฐานยึดนะฮะที่จะใช้กับจอคอมของเรานั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางขวาสุดนี่นะครับอยู่ในกล่องนะฮะ สำหรับตัวฐานที่ไว้ยึดติดนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับพอสมควรนะครับเพราะว่า มันจะต้องรองรับตัวด้านหน้านะครับที่เป็นตัวไฟเนี่ยนะครับที่เป็นเส้นยาวๆเนี่ยก็ต้องหนักพอสมควรนะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักหน้าและหลังนะฮะก็หลังจากนี้นะครับเราจะมาประกอบให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการประกอบเนี่ยนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ยากง่ายเพียงใดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะขั้นตอนการประกอบก็ไม่ยากนะครับเราก็เอาตัวฐานยึดเนี่ยนะครับไปประกอบเข้าด้านหลังคอมนะครับแล้วก็ง้างนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นก็วางมันลงไปเบาๆนะครับบริเวณเหนือคอมนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็เอา ตัวไฟนะครับหรือว่า lightbar ของเราเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับเรียกได้ว่าขั้นตอนการใส่เนี่ยง่ายมากๆนะครับเพราะว่าตัวไฟเองกับตัวฐานเองเนี่ยนะครับสามารถยึดติดกันด้วยระบบแม่เหล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเกี่ยวอะไรให้มันยากเย็นใดๆทั้งสิ้นนะครับก็แค่วางมันไปเบาๆนะครับตัวไฟกับตัวฐานเนี่ยก็จะดูดติดเข้าหากันอย่างง่ายดายเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเสียบสาย USB-C นะครับเข้าไปที่พอร์ตด้านหลังนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ง่ายๆนะครับซึ่งก็คืออยู่หลังตัวฐานยึดติดนั่นเองนะฮะแล้วเราก็มาเปิดที่ตัวรีโมทนะครับเพียงแค่กด1ครั้งนะฮะไฟก็จะสามารถทำงานได้เลยในทันทีนะครับ แบบนี้นะฮะวิธีการหรี่ไฟหรือว่าเบาไฟนะครับก็ทำได้ง่ายๆมากๆนะครับนี่ เราหมุนไปทางซ้ายนะครับ ไฟก็จะเบาลงนะฮะหรือถ้าเราอยากให้แสงไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็แค่หมุน ไปทางขวานะครับนี่แบบนี้นะฮะ โหต้องบอกว่าสว่างมากๆนะครับ สว่างแบบสว่างมากๆจริงๆนะครับเนี่ยลองดูได้นะครับอันนี้ผมเปิดสุดแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ เนี่ยฮะ เรียกได้ว่าตรงเนี้ยนะครับจริงๆแล้วมันมีไฟที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยช่วยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าผมปิดไฟถ่ายวิดีโอนะครับแล้ว เปิดตัวเนี้ยสุดเนี่ยไฟจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน <coughs> ตอนนี้ผมปิดไฟถ่ายวิดีโอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟ lightbar ตัวนี้นะครับ ยังไงฮะ สว่างมากนะครับ อันนี้ผมหรี่สุดนะครับ อันนี้ผมเร่งสุดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะถึงกระแสบตาเชียวอะนะครับต้องปรับองศาให้ดีๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับได้ประมาณ25องศานะครับของตัว lightbar เนี่ยนะครับ นี่มันจะหมุนได้แค่นี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบปรับแค่ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตรงนี้กล้องมันจะอยู่ต่ำมันเลยอาจจะดูเหมือน เข้าไปที่กล้องนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ชอบปรับให้มันเข้ามาที่ตามากเพราะมันค่อนข้างสว่าง นะฮะ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนละอองแสงนิดนึงอะเข้าตาพอเข้าไปนานๆมันจะแสบตานิดนึงนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนอุณหภูมิของไฟนะครับไม่ยากเลยนะฮะเพียงแค่เรากดนะครับ ค้างไว้นะครับแล้วเราก็หมุนเช่นเคย นี่นะครับ นี่เห็นไหม หมุนเล่นได้เลยนะครับนี่ อุณหภูมิไฟก็จะเปลี่ยน นะครับ ถ้าเราอยากให้อุณหภูมิออกสีส้มนะครับก็กดค้างแล้วบิดไปทางซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้อุณหภูมิออกไปทางสีออกฟ้าๆนะครับค่าเคลวินที่มันสูงขึ้นเนี่ยก็กดค้างแล้วหมุนไปทางขวานะครับแต่จริงๆแล้วผมชอบให้มันอยู่ประมาณอย่างนี้ เล็กน้อยนะฮะ ส่วนถ้าใครนะครับต้องการให้ตัดแสงสีฟ้าได้มีคุณภาพที่สุดนะครับ ก็คือโรงงานเนี่ยเขาจะตั้งมาเลยนะครับ เป็นค่าที่สำหรับจอมอนิเตอร์เพื่อตัดแสงสีฟ้าโดยตรงนะครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็กดค้างไป 2 วิแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จอก็จะถูกตัดแสงสีฟ้าด้วยคุณภาพสูงสุดของค่าโรงงานที่ตั้งมานะฮะ แล้วก็มีหลายคนนะครับ เป็นห่วงว่าจอมอนิเตอร์ทั่วไปเนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว lightbar แบบนี้นะฮะ สบายไม่มีปัญหาเพราะคุณไม่มีจอเว็บแคมในตัวนะครับ หรือว่าไม่มีกล้องที่ฝังอยู่ในจอ แต่ iMac เหล่านี้หรือว่าจอที่เป็นแบบ all in one แบบนี้เป็นคอม all in one แบบนี้นะครับ จะมีปัญหาไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าคอมพวกนี้หรือว่ารูปแบบของคอมแบบนี้นะครับ จะมีปัญหากับ lightbar ของ Xiaomi ตัวนี้ไหมนะครับ จะบังเลนส์หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นไงครับ หลังจากที่ผมได้ทดสอบแล้วนะครับ ก็สรุปว่าiMac ปี 2019 ตัวนี้นะครับ ไม่เป็นนะครับ ก็คือไม่ถูกบังใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ lightbar ตัวนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่า iMac รุ่นอื่นผมต้อง ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ยิ่งตัวใหม่ปี 2020 2021 พวกนี้นะครับ ที่เป็นจอแบนๆกว่านี้นะครับ รวมไปถึง เรื่องของตำแหน่งของกล้องเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ iMac ทรงเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองให้เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ถูกบดบังจอใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Xiaomi Monitor Light Bar ตัวนี้นะครับ คือผมต้องบอกว่า ซื้อเถอะนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ เราสามารถปรับได้ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าในตลาดเนี่ย มันมี lightbar ค่อนข้างเยอะนะครับ lightbar แบบนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาตั้งแต่ 300 500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตรงนั้นเนี่ย เท่าที่ผมเห็นในหลายๆรุ่นนะครับ เราจะไม่พูดยี่ห้อ ในหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถปรับสีรวมไปถึงอุณหภูมิ แล้วก็ความสว่างแบบนี้ได้นะครับเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะกลัวว่าบางทีแสงอาจจะแรงไปนะครับ เบาไปนะฮะ ก็เลยอยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงเท่า แบรนด์อื่นๆที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้ว โดยรวมเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็ ค่อนข้างชื่นชอบนะครับ แล้วก็รวมไปถึงจากที่ได้ทดลองเนี่ยนั่งตัดต่อวิดีโอทำงานประชุมผ่านซูมผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่กับหน้าจอคอมทั้งวัน ก็รู้สึกว่าเนี่ยแค่เอาเฉพาะหน้าจอก่อนเนาะหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัดแสงสีฟ้าได้ หรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าผมสบายตาขึ้นนะฮะ2 area ในการทำงานของผมตรงเนี้ยมันสว่างมากขึ้นแล้วมัน ไฟจากตรงเนี้ยบางทีก็ไม่ค่อยพอแต่พอมีตรงเนี้ยมาช่วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดี นะฮะ รวมไปถึง การควบคุมต่างๆเนี่ยนะครับ เปิดคอมไฟติดปิดคอม ตัวนี้ก็ดับไปด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำอยากให้ หามาลองกันหรือลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ Xiaomi Light Bar ตัวนี้นะครับ โดยรวมชอบนะครับชอบเลยนะฮะ ก็คิดไม่ผิดที่ซื้อมานะครับ ก็อยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าดวงตาของเรานะครับมีคู่เดียวเหมือนที่เคยได้บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ถนอมมันไว้ดีๆนะครับอะไรที่มันจะสามารถแบ่งเบาดวงตาของเราได้เนี่ยนะครับหรือไม่ใช่แค่ lightbar หรอกนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของแว่นตาที่กรองแสงสีฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับก็ Xiaomi Light Bar ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ช่วยถนอมดวงตาของคุณได้นะครับ อ่ะเท่านี้ครับ Overall ผมให้10เต็ม10ราคา เฉียดพันนิดๆ 800-900 นะครับ ถ้าไม่มีใครมีโปรก็พันต้นๆ1,020 1,030 1,050ประมาณเนี้ยแล้วแต่ร้านนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งตัวที่ลองพิจารณากันดูนะครับแล้วก็ อยากให้ได้ลองใช้กันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ผลิต คลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ